กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และสาระดีๆกับช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้เป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากมีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาจากทะเลอันดามัน ส่วนลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาจากฝั่งอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาเสริม ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง แต่ในวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่เช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ แต่ฝนจะเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ส่วนช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ <coughs> ส่วนในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ แต่บางพื้นที่อาจมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งไปจนถึงช่วงดึกนะคะ โดยช่วงดึกมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งกระจายที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก แต่ภาคกลางและภาคตะวันออก ฝนที่เกิดขึ้นอาจจะเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากฝนจะลดน้อยลง แต่บางพื้นที่อาจมีฝนตกหนักบางแห่งไปจนถึงตอนเช้าของวันที่ 15 พฤษภาคม ส่วนในช่วงเช้าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แต่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะเกิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะถูกเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ต่อไปสู่ในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึก การกระจายตัวฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงดึก การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลง จะเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้น ส่วนภาคอื่นๆ จะมีฝนเพียงเล็กน้อย แต่ฝนตกจะฝนตกไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 แต่บางพื้นที่อาจมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งจนถึงเช้า ส่วนในวันที่ 16 ตอนเช้า จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งแต่ว่าฝนอาจเล็กน้อยมาก จะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนในช่วงบ่ายไปถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะถูกเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงเย็นไปถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในวันที่ 18 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 23 การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลง เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลที่ปกคลุมประเทศไทยของเรา จะมีกำลังอ่อนลงทำให้มีฝนลดน้อยลง แต่ลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะพัดด้วยกำลังอ่อนลงทำให้มีฝนลดลง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะหลีกเลี่ยงการทำนากลางที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนลักษณะอากาศปลายภาคในวันนี้ ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ได้รับจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ อ่าวไทย ทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งยังคงที่ แต่มีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ จะพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ส่วนลักษณะอากาศในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัด ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัด นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส วันนี้สภาพอากาศแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและฝั่งอันดามันจะมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการทำนากลางที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและฝั่งอันดามันควรงดออกจากฝั่งไปอีก 4 วัน และต้องจับตาดูเฝ้าระวังในวันที่ 23-28 เป็นต้นไป เนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นที่มีขนาดปานกลางระลอกใหม่ จะแผ่ปะทะกับความร้อนชื้น จึงทำให้กลายเป็นเมฆฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงลูกเห็บตก แต่มวลอากาศที่เข้ามาทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยภาคใต้และประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งรวมทั้งลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมที่ พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามา จากทะเลอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาเสริมด้วยกำลังแรงขึ้นทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดปุ่มแชร์กดไลค์กด Subscribe ได้ลงคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้The Highlands สวัสดีค่ะบ๊ายบาย